ปัจจุบันโจ้ จักรกฤษณ์อดีตดาราดังมรสุมทำชีวิตดาราพัง ยังจำกันได้ไหมสำหรับหนึ่งอดีตดาราที่เข้าสู่วงการมาตั้งแต่วัยเยาว์สำหรับโจ้ จักรกฤษณ์ คชรัตน์หลังจากเจ้าตัวออกมาเล่าประสบการณ์ชีวิตสุดโต่งหลังเคยคึกคะนองจนทำให้ชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวเพราะหลังจากหลงผิดเกือบ4 ปีทำให้เขาไม่เป็นอันทำอะไรแต่แม่ของเขามาช่วยชีวิตเอาไว้จนกลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้งทั้งนี้สำหรับโจ้ จักรกฤษณ์เขาเคยได้ให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตของเขาไว้ว่าทุกวันนี้คนยังจำได้เจ้าตัวย้อนวันวานจากสี่ยอดกุมารดารารุ่นเยาว์เล่ามาเรื่อยๆเล่นเป็นวันเฉลิมพอขึ้นม.1 สังคมเปลี่ยนมีวัยรุ่นเราเป็นดาราเราเจ๋งอยู่หน้าห้องไม่ได้เราเลือกทุกอย่างกิจกรรมที่วัยรุ่นไม่ดีเขาทำกันแล้วหนังเรื่องน้ำพุก็กำลังดังผมก็เอาอย่างตอนนั้นโจ้อายุ14แม่ก็เริ่มสงสัยทั้งนี้แม่ของโจ้ จักรกฤษณ์เผยว่าโจ้มาบอกเองความรู้สึกตอนนั้นอธิบ